สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองให้รับชมกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นรถ Isuzu D-Max ปี ศูนย์หก ค่ะ D-Max คันนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ รถสภาพดีพร้อมขับใช้งานได้เลยนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายๆค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีนะคะ เหมาะสำหรับทุกท่านที่ต้องการรถกระบะไปใช้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะ อัตราการเร่งดีเยี่ยมนะคะ วิ่งดีประหยัดด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป เป็นเบอร์โทรของผู้ขายนะคะ ซึ่งแอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อย เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านค่ะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ